สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะพาทุกท่านมาทำเมนูถั่วเขียวต้มน้ำขิง เมนูที่มีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องแช่น้ำข้ามคืนให้เสียเวลา ถั่วสุกเร็วนุ่มเร็วทั่วทุกเม็ดภายใน 30 นาทีค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมแค่เลก็ฝากทุกท่านนะคะ ช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะและสูตรนี้นะคะที่แค่เลจะบอกไป ถั่วเขียวต้มน้ำขิงน้ำจะใสน่าทานเหมือนที่แม่ค้าเขาต้มขายกันตามตลาดนัดเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะต้องนำถั่วเขียวนะคะ มาเทใส่ภาชนะแบบนี้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะนำถั่วเขียวไปล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ ปกติการต้มถั่วเขียวเขาจะแช่ไว้ข้ามคืนหรือว่าอย่างน้อย 8 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะนำมาต้ม เพื่อให้เม็ดถั่วนะคะ สุกนิ่มทุกเม็ด แต่สูตรของแค่เลเป็นสูตรทางลัดค่ะ แค่ 30 นาทีถั่วเขียวก็จะสุกนุ่มทั่วทุกเม็ดค่ะ ก็นำถั่วเขียวนะคะ มาล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แค่เลจะใช้สายยางฉีดผ่านๆน้ำแบบนี้นะคะ เมื่อล้างถั่วเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ ในหม้อถั่วเขียวค่ะ ใส่ให้ท่วมถั่วเขียวได้เลยค่ะ ปริมาณนะคะก็ให้ท่วมถั่วเขียวมาสักประมาณ 1 ข้อมือ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเขาไปต้มกันได้เลย ติดแก๊สนะคะแล้วก็นำหม้อถั่วเขียวลงมาต้ม ระยะเวลาในการต้มก็ต้มแค่พอเดือดค่ะ ไม่ต้องต้มนานนะคะเพื่อนๆ เราจะทำการต้มทั้งหมด 2 ครั้ง นี่คือถั่วเขียวนะคะที่เราต้มจนเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เมื่อน้ำเขาเดือดขนาดนี้ก็ให้ทุกๆท่านนะคะ ปิดไฟได้เลย นี่ค่ะ ไม่ต้องต้มต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าต้มต่อเนี่ยต้มยังไงก็ไม่สุก เมื่อเราปิดไฟได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราก็จะนำฝาหม้อมาปิดปากไว้แบบนี้ เราจะแช่ถั่วเขียวไว้ในน้ำร้อนทั้งหมด 20 นาทีค่ะ นี่คือถั่วเขียวที่แช่ไว้ในน้ำร้อนทั้งหมด 20 นาทีแล้ว ก็ให้เพื่อนๆสังเกตลองตักดูนะคะ เห็นไหมคะว่าเม็ดถั่วจะเริ่มพองมากกว่าตอนแรกนะ เริ่มพองทุกเม็ดเลย เม็ดถั่วแค่เริ่มพองนะคะ เพื่อนๆยังไม่ถึงกับเปื่อยนะ นี่ค่ะ ถ้าหากว่าเม็ดถั่วเริ่มพองแล้วแสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาทำขั้นตอนถัดไปกันได้เลย ในส่วนของขั้นตอนถัดไป เราก็จะเติมน้ำเติมให้เยอะได้เลยนะคะ รอบนี้เพื่อที่จะทำการต้มถั่วเขียวในรอบที่2ที่เราให้ที่แค่เลให้เติมน้ำเยอะก็เพราะว่าเวลาต้มเนี่ยน้ำจะได้ไม่แห้งแล้วเราจะได้ไม่ต้องเติมน้ำใส่ ถ้าหากว่าเราไปเติมน้ำใส่ตอนที่ว่าถั่วกำลังเดือดๆนะคะ แบบนั้นจะทำให้ถั่วเขียวเขาไม่สุกค่ะ อีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ก็จะเป็นช้อนสแตนเลส ช้อนสแตนเลสจะเป็นตัวนำความร้อนที่ดีทำให้น้ำต้มถั่วเขียวนะคะ มีความร้อนที่เสมอกัน จะทำให้ถั่วเขียวที่เราต้มมีความสุก มีความนุ่มเปื่อยเร็วยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นค่ะก็ต้มไฟกลางไปอีกทั้งหมด 10 นาทีค่ะ นี่คือถั่วเขียวที่ต้มมาประมาณ 10 นาทีแล้ว ต้มในรอบที่ 2 นะคะ ก็ให้ตักดูได้เลย เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าถั่วเขียวเนี่ยเขาเริ่มแตกเริ่มบานทุกเม็ดแล้ว ก็สามารถใช้มือนะคะบี้บี้ได้ค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่านี่ค่ะ ทั้งนุ่มทั้งสุกทั้งบานทุกเม็ดแล้วนะคะ รวมระยะเวลานะคะในการต้มถั่วเขียวสูตรของแค่เลใช้เวลาทั้งหมด 30 นาทีค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมากรองนะคะ เพื่อที่จะเอาแต่ถั่วเขียวแล้วก็เอาน้ำออกเนาะ แล้วก็ช้อนนะคะ ก็สามารถหยิบออกได้เลย เพราะว่าเราไม่ต้องใช้แล้วนะคะ ในการต้มครั้งถัดไป นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกสักหนึ่งรอบ เห็นไหมคะ ถั่วสุกนุ่มเปื่อยทุกเม็ดเลยค่ะ รับรองนะคะว่าสูตรนี้ได้ผลแน่นอน ถัดไปเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำขิงกัน ใส่ขิงหั่นแผ่นไปสักประมาณ 5-6 ชิ้นนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเพื่อที่จะทำการต้ม จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เป็นน้ำสะอาดน้ำกินของเรานะ ใส่ปริมาณเนี่ยก็กะให้พอถั่วที่เราต้มไว้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว ในส่วนของปริมาณเป๊ะๆเนี่ยแค่เลไม่มีให้ เพราะว่าแค่เลก็ใช้กะปริมาณเอา ก็ให้ใช้การชิมเอานะคะ ขาดเหลืออย่างไรเราก็สามารถเพิ่มเติมได้ตอนที่ว่าเราต้มน้ำตาลละลายแล้วเนาะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ สักประมาณนิดหน่อยนะคะ เพื่อตัดความหวานตัดความเลี่ยนของ น้ำขิงนะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ ก็ใส่น้ำตาลอ้อยลงไปนะคะ แค่เลยใส่ประมาณสัก 3 ช้อน เพื่อที่จะให้น้ำขิงนะคะ เขาดูน่าทานค่ะ จะเป็นใสๆแดงๆนะคะ ใครไม่มีน้ำตาลอ้อยนะคะ ก็สามารถใช้น้ำตาลทรายแดงแทนได้ค่ะ ถัดไปเราก็นำมาต้มได้เลย ต้มจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ ไฟในการต้มก็ใช้เป็นไฟกลางค่อนข้างแรงได้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำตาลละลายเร็วเนาะ หลังจากที่เขาเดือดจนน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ลองชิมรสชาติดูค่ะ ถ้าขาดเหลืออย่างไรเนี่ยเราก็สามารถปรับเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าของแค่เลเนี่ยแค่เลลองชิมแล้วเนาะ รสชาตินะคะหวานกำลังพอดีค่ะ แล้วก็กลิ่นน้ำขิงก็กำลังพอดีไม่แรงมาก จากนั้นก็ทำการปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากที่เราปิดไฟแล้วน้ำยังร้อนๆอยู่ก็ให้ตักถั่วเขียวนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนาะใส่ลงไปได้เลยค่ะ แค่เลลืมบอกไปนะคะว่าน้ำถั่วเขียวที่แค่เลกองใส่ในกระมังเมื่อสักครู่เนี่ยแค่เลไม่ได้ทิ้งนะคะ เก็บใส่ขวดไว้แช่ตู้เย็นเอาไว้กินดับกระหายร้อน แล้วก็เอาไว้กินแก้ร้อนในนะคะ เพราะว่าเป็นร้อนในบ่อยเนาะ หรือใครนะคะจะใช้น้ำตรงนั้นเนี่ยจะมาต้มใส่น้ำขิงก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราทำทานเองก็ไม่จำเป็นต้องให้น้ำใสเนาะ เพราะน้ำตรงนั้นเนี่ยเขามีประโยชน์มากเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ถั่วลงไปนะคะ ก็ทำการคนค่ะ เปิดไฟสักประมาณอีกสัก 5 นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำขิงกับถั่วเนี่ยเขาเข้ากันเนาะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถั่วเขียวต้มน้ำขิงน้ำใสๆน่าทาน สูตรนี้ใช้เวลา 30 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ